ครับ
สวัสดีครับผมโชคพิชิตโชคบางแสนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
มา2 อาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บอสุสันครับ
ก็ที่เดิมเลยที่เพชรบูรณ์
ครับผม ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีชายเล็กแล้วก็ชายสี่แล้วก็เพื่อนๆร่วมค่ายครับ
เพื่อนเนี่ยค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
17ครับ
สูงเท่าไหร่
170 บวกครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
55
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะขวาต่อขวาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเพชรวาพร
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับผม ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยเดินครับ
วันนี้มาเจอเขา
ครับผม
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยก็เบอร์ทีเนาะ
ครับผม ครับ
ล่าสุดวันนั้นก็ต่อยที่
ช่อง 7ครับ
วันนั้นชี้สามปูนใช่ปะเป็นไงวันนั้น
ครับ ก็ตื่นเต้นอยู่
ก็ได้ที่สามกลับบ้านไป
ได้ที่3
วันนั้นต่อยเวทอยู่ 113วันนี้ต่อย112เนาะ
13 ครับผม
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เกินนิดเดียวครับ
ประมาณ
0.8
ก็เดี๋ยวมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผม 100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรง
วันนี้ก็พร้อมมาชนะกลับบ้าน
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
หลัก50ขึ้นครับ
50ขึ้นแล้วคนจังหวัด
ครับผม เพชรบูรณ์ครับ
เด็กเพชรบูรณ์ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝาก ชาวเพชรบูรณ์ชาววิเชียรบุรีฝากเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะพร้อมมาชนะกลับบ้าน
ครับผม ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ